สวัสดีครับวันนี้เช่นเคยนะครับวันที่ 18 เมษายน 2568 นะครับวันนี้ตลาดคนเดิน ขออภัยครับตลาดเปิดท้ายมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ห่างหายกันไปนานครับ วันนี้ฝนตกครับผมเวลาประมาณ 16:51 น.ครับแล้วก็จะว่างเยอะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผม
แจ้งจากประชาสัมพันธ์นะคะรบกวนร้านค้าทุกท่านตรวจสอบปลั๊กไฟร้านของท่านก่อนใช้งานด้วยนะคะ แจ้งจากประชาสัมพันธ์นะคะรบกวนร้านค้าทุกท่านตรวจสอบปลั๊กไฟร้านของท่านก่อนใช้งานด้วยนะคะ
ก็มีร้านที่เปิดแล้วก็มีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สินค้าก็จะอยู่ประมาณราคา10 บาท20 บาท เป็นเสื้อผ้ามือสองครับผม ฝนตกครับแต่ว่า ก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่ครับเพราะว่าตกไม่แรงครับผม วันนี้เราจะว่างเยอะอยู่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ครับผม โซนอาหารก็ยังไม่คึกคักเท่าไรครับเดี๋ยวจะพาเดินชมโซนอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บางร้านก็เพิ่งจะมาลงของครับ ปกติถ้าประมาณ 5 โมงครับ ร้านค้าก็จะตั้งเสร็จแล้วคนก็จะมาเดินเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าขณะนี้ ฝนตกแล้วก็ตลาดคงไม่คึกคักเท่าไรเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาล หลังเทศกาลสงกรานต์นะครับเพราะว่า ผู้คนใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ อันนี้เช่นเคยครับแอดมินมาเปิดร้านคนเดียวครับ ต้องมาหาซื้ออาหารตุนก่อน แต่ว่า ร้านอาหารก็ยังจัดไม่เสร็จครับผม อันนี้ผัดมาม่าครับ กำลังทำเลยร้อนๆ
รับอะไรดีคะข้าวคลุกกะปิน้ำพริกลงเรือจ้ะ
แม่มีข้าวสวยธรรมดาบ่ครับ
มันเป็นคลุกไปแล้วอะค่ะ
อ๋อ
เออ รับไหมสักกล่องไหม
ไม่
ลองดูสักกล่องไหมคะ
ถ้าบ่เอาข้าวขายชุดเท่าใดครับ
แม่นะถ้าไม่เอาข้าวขายชุดเท่าไหร่40 บาท 40จ้ะ
เอาชุดหนึ่งครับเดี๋ยวไปซื้อข้าว
เอาชุดหนึ่งแม่ สักครู่นะคะ
ครับ
ถุงไหมล่ะใส่กล่องไหมใส่กล่อง รอแป๊บ
ข้าวคลุกกะปิ อืม
500มีไหม 500 เอาน้ำพริกใส่ให้อีก เอาชะอม ไข่ลูกนึง
แจ้งจากประชาสัมพันธ์นะคะเรียนไปยังร้านค้าทุกท่านขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการวางระบบไฟใหม่
แม่ไข่ชมกี่ชิ้น
เป็นเวลา 15 นาทีต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ แจ้งจากประชาสัมพันธ์นะคะเรียนไปยังร้านค้าทุกท่านขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการวางระบบไฟใหม่เป็นเวลา 15 นาทีต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาช้อนไหม
เอาครับ ครับ อืม ก็จะเป็นชีวิต ของพ่อค้าแม่ขายนะครับฝนตกแดดออกเป็นเรื่องธรรมดาครับผม บางวันบางคนเจอพายุหนักนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ มารีวิวตอนที่ ร้านเปิดเสร็จ คนเดินเยอะๆนะครับผมวันนี้ ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สำหรับที่ท่านดูแล้วนะครับฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ